ตรังเดินหน้าสร้างเศรษฐกิจชุมชนค่ะ พิธีลงนาม MOU ขับเคลื่อนตลาดสร้างสุขแอททุ่งค่าย ระหว่างสหกรณ์การเกษตรย่านตาขาว คณะทำงานผู้นำการเปลี่ยนแปลงและอีก 7 เครือข่ายพันธมิตร ที่มีเป้าหมายชัดเจนค่ะ
ค่าใช้จ่ายครับนะ
เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายสร้างชุมชนยั่งยืน และวันนี้ชาวบ้านนำพืชผักผลไม้จากสวนหลังบ้าน มาขายตรงถึงมือผู้บริโภคเลยนะคะ ปลอดภัยสดใหม่ สไตล์เกษตรอินทรีย์ แล้วเจอกันทุกวันเสาร์บ่ายโมงจนถึง1ทุ่มค่ะ ที่ตลาดสร้างสุขแอททุ่งค่ายสหกรณ์การเกษตรย่านตาขาว 31 พฤษภาคมนี้เปิดตลาดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ มาช็อปมาช่วยสร้างสุขไปด้วยกันค่ะ
นะครับเราได้ตกผนึกนะครับว่า